วันนี้นะคะมินตันจะมาใส่ชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ โอ้ ทุกคนดูดิ มันต่างอะไรจากไม่ใส่เนี่ย ปิดคลิปตอนนี้ทันไหมคะ ขอกำลังใจไลค์เยอะๆ สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ วันนี้ อัปเดตการแต่งตัวดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหมคะ
Nice.
<laughs> วันนี้นะคะมินตันจะมาทำคอนเทนต์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ นี่มีเป็นลังเลย เยอะมาก มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด ชุดนะคะ ชุดทั้งหมดเนี่ยมินตันได้มาจากเพจเพื่อนนะคะ ก็คือเป็นเพจร้านแบมมิลาช็อปนะคะ ความจริงส่งมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ทำใจอยู่ยังไม่กล้าใส่ <laughs> ส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ มินตันยังไม่ได้แกะดูเลยนะคะว่าเลเวลระดับความไม่ได้นอนมันขนาดไหน <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะคะ คืออันเซตเนี้ยที่เพื่อนมินตันส่งมาเนี่ย คือมินตันไม่ได้ขอนะคะ คือเขาส่งมาเองเขาบอกว่าเขาอยากแกล้งมินตันเขาพูดเงี้ยเลยอะโอเค เดี๋ยวมินตันจะ random จับชุดเลยนะคะ หลับตาเลือกชุดเอานะคะ ไปชุดนี้แล้วกัน โอ้ ชุดออกแนวจะดราม่าไหมว่านักเรียนญี่ปุ่น เอาเป็นว่าเป็นชุดคอซอง เอ วี ไม่ได้นอนละกัน โอ้มันสั้นมากเลยอะ โอ้ โอเค เดี๋ยวมินตันจะมาเปลี่ยนให้ทุกคนดูแบบจะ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 เลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือชุดที่หนึ่งนะคะ นี่เอวลอยด้วย <laughs> เขินจังเลย พี่คะ ถ้าเธอไม่มีใส่ชุดนี้ไปหาใครได้บ้างคะ โอ้ยชุดแรกก็แบบ
Nice.
เขินเหมือนกันนะเนี่ย ชุดนี้กี่คะแนน service กี่คะแนน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะทาสกระดาน เดี๋ยวไปต่อที่ชุดที่สอง เอ้ย เดี๋ยวนั่งสุ่มกัน สุ่มแบบหนึ่งสองสาม อุ้ยทีนี้สีดำด้วย โอ้ ชุดเป็นพยาบาลแบบสีดำ เดี๋ยวทุกคนรอดูชุดที่สองนะคะ นี่ชุดพยาบาลเวอร์ชั่น สาย dark
Nice.
ไหนใครป่วย เดี๋ยวจะเอาเข็มฉีดยาจิ้มสิบเข็ม <laughs> พยาบาลสาย dark ชุดที่สองให้กี่คะแนนคะทาสกระดาน คอมเมนต์บอกด้วยนะ แต่ความจริงชุดนี้มันจะ service ตรงนี้มากเลยนะ แต่ว่ามินตันใส่กางเกงสีดำไว้ข้างในก็เลย ไม่ใช่จุด service แต่ว่าถ้าชุดนี้ใครอยากจะซื้อไป service แฟนอะไรอย่างงี้ไปตำได้ที่เพจนะคะ หรือว่าแท็กแฟนให้มาดูคลิปนี้แล้วก็ไปซื้อมาใส่ซะอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อชุดที่สามกันชุดนี้ เฮ้ยสีขาว ชุดอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้ อันนี้ไม่ใส่ <laughs> ใส่แค่ชุดก็พอ โอ้โห ชุดนอนไม่ได้นอนของแท้ โอ้ยชุดนี้ไม่กล้าใส่เลยอะชุดอะไรวะเนี่ย
What? What the?
นี่แบมจะให้เราใส่ไปนานไหนเนี่ย โอ้นี่มันแหวกถึงสะดือเลยปะเนี่ย ชุดนี้เก็บไว้ก่อนได้ไหมคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าหมื่น ไลค์ก็จะยอมใส่ถ่ายเป็นอัลบั้มรูปให้นะคะ ขอเก็บแค่ชุดเดียวก่อน ถ้าชุดต่อไป แรงก็เดี๋ยวจะยอมใส่ให้นะ อ่ะ ชุดนี้ต่อจากพยาบาล dark ก็มาเป็นพยาบาลชมพูเลยละกัน เดี๋ยวมาดูว่าชอบพยาบาลเวอร์ชันไหนมากกว่ากันนะคะ ชุดที่สามไปเปลี่ยนแป๊บ แดนชุดที่สามค่ะ ชุดนี้หมุนได้
Nice.
<laughs> ไหนใครป่วย คอมเมนต์บอกหน่อยสิ เดี๋ยวหนูไปดูแลค่ะ นี่ทุกคนให้คะแนนชุดที่สามเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อันนี้เป็น พยาบาลเวอร์ชันสีชมพู อันนี้ก็แบบน่ารักหวานๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาต่อที่ชุดที่สี่กัน เลือกแล้วนะ โอ้ สีดำ เดี๋ยว มินตันไปเปลี่ยนชุดที่สี่มาให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ทุกคนมินตันพลาดละ คือมินตันลืมให้ทุกคนดูชุดก่อนอะแล้วแบบ มันโป๊มากเลยอะ ยายแบมแกส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ย นี่แบบไม่กล้าเปิดผ้าเลย ทุกคนคะคือชุดนี้มันแบบว่ามันมัน service แรงมากเลยอะคือมันไม่ มันไม่ เอ้ยมันก็โป๊นั่นแหละเออ <laughs> จริงๆชุดนี้มินตันก็อยากข้ามนะคะ แต่มินตันสัญญากับทุกคนไว้แล้ว โอเค มา เด้ <laughs> ชุดอะไรวะเนี่ย อันนี้คือใส่กางเกงซับนะคะ แล้วก็ใส่เกาะอกนะคะ ก็เลย save ได้อยู่ ชุดนี้ service กี่คะแนนคะทัดกระดาน ไปแล้วบ๊ายบาย มาไปชุดที่ห้าเลือกแป๊บเลือกแป๊บ ชุดนี้ เอ้ยแป๊บนึงขอแกะดูก่อน นี่หัวกระต่าย ตูดกระต่าย ใครอยากซื้อให้แฟนก็ไปเปย์กันได้นะคะ ที่เพจแบมวีลาช็อป บอกเลยว่ามินตันยอมพีชีพเพื่อเพื่อนเลยนะเนี่ย โอ้ยชุดนี้มันแบบ Oh my god ทุกคนดูดิ มันต่างอะไรจากไม่ใส่เนี่ย
Nope.
ปิดคลิปตอนนี้ทันไหมคะ ขอกำลังใจไลค์เยอะๆ คอมเมนต์ก็ได้ ไปใส่แป๊บ นี่น้องกระต่ายนะคะ
Nice.
น้องกระต่ายมันทำได้ยังไงวะ <laughs> นี่ทุกคนชุดนี้แบบเย็นสบาย <laughs> ชุดแบบว่ามันมีเว้าวงกลมตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามินตันใส่ safe ไว้แล้ว แล้วก็ข้างล่างก็ใส่ safe แล้ว นี่ชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ให้กี่คะแนนคะทุกคนเขินมากเลย คอมเมนต์บอกด้วยนะคะทาสกระดาน เดี๋ยวมาเลือกชุดต่อไปกัน อ่ะสีดำอีกแล้วเอ้ยชุดนี้เหมือนชุดว่ายน้ำเลย อันนี้ ฮะขากับแขนหรือกับคอ ทุกคนถ้ามินตันใส่ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปใส่ชุดนี้ปั๊บ แสดงชุดที่หกค่ะ <laughs> เป็นไงชุดนี้ดาเบดไหมคะที่รัก ชุดนี้เหมือนชุดว่ายน้ำเลย แต่ว่ามินตันสงสัยทุกคน ไอ้สามชิ้นนี้มันใส่ยังไง หนึ่งโบ สองอันใหญ่ๆอันเนี้ย ถ้าใส่มันก็ คือมันก็ปิดไปเลยอะแบบนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะเออปล่อย ปล่อย แต่มินตันว่าไม่ใส่ดีกว่า สวิตไหมคะ ขอคะแนนรีวิวด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาเลือกชุดที่เจ็ดกัน ชุดนี้ อ๋อ อันนี้เป็นชุด เมเอ๊ะ มันเป็นชุดผ้ากันเปื้อนที่ไม่มีชุดทุกคน แล้วมินตันจะใส่ยังไงวะ เดี๋ยวมินตันจะใส่ในแบบเรียบร้อยของมินตันแล้วกัน เดี๋ยวไปใส่แป๊บ แต่แดนชุดที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่นับแล้วลืม ชุดนี้เป็นชุดผ้ากันเปื้อนนะคะ เป็นน้องหมี ให้กี่คะแนนทัดกระดานคอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่คะ มีงานบ้านให้ หนูทำไหมคะ งานบ้านตัวเองหนูยังทำไม่ได้เลยพี่ <laughs> ความจริงคือมันเป็นชุดนอนไม่ได้นอนแบบมีแค่ผ้ากันเปื้อนอะเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือมินตันแบบว่าเอามาใส่ให้แบบว่าดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปกัน เหลือ สองสามชุด มินตันขอเลือกใส่ชุดนี้ก่อนก็ได้ ท่าทางสีน่าจะน่ารักนะ อ่าทำไมมันสั้นอย่างงี้ อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน เกาะอกเหรอ ใส่อย่างงี้เหรอ อันนี้ อันนี้คือกระโปรง และอันนี้คือเกาะอก มันแบบเนี้ย เดี๋ยวมินตันขอตัวไปใส่แป๊บนะคะ เต้นชุดนี้ให้กี่คะแนนคะ เอาจริงๆชุดนี้น่ารักนะ ถ้ากระโปรงยาวอีกหน่อย แล้วก็เสื้อตรงนี้ถ้ามันแบบมีสายขึ้นมาอะไรเงี้ย มันแบบมันจะน่ารักมากเลยอะพอมันเป็นเกาะอกแบบนี้ก็สวิตเกิน <laughs> เรามาเลือกชุดต่อไปดีกว่า เราสุดท้ายแล้วเหลือสองชุดแล้ว ชุดอะไรเนี่ย เหมือนสีเหมือนสโนไวท์เลยอู้แบมแกส่งชุดอะไรมาวะเนี่ย มันแบบถ้าใส่กางเกงยื่นออกมามันก็ตลกอีก <laughs> โอเคทุกคนข้ามมาชุดทหารเลยแล้วกัน เดี๋ยวเตรียมตัวเจอพลทหารมินตันนะคะ เต้เด้ <laughs> เอ้ยทุกคนชุดนี้มันน่ารักอยู่นะ น่ารักแบบลุยๆดีนะคะ นี่ ชุดนี้ทุกคนให้กี่คะแนนคะพลทหารมินตัน เป็นไงบ้างคะทุกคนทุกคนให้กี่คะแนนคะชุดที่มินตันใส่มาทั้งหมด แล้วก็ชุดนี้ให้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าหมื่น ไลค์นะคะ ก็มินตันจะใส่ชุดที่ข้ามไปใส่ถ่ายรูปเป็นอัลบั้มนะคะ เอ๊ะ หรือว่าใส่ชุดนี้ดี อยากได้ชุดนี้เป็นอัลบั้มหรือว่าชุดที่ข้ามไปเป็นอัลบั้มคะ คอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวมินตันจะไปนั่งอ่านดูค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ไปละ <laughs> มานี่ เออลืมไป ใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ไปสั่งที่เพจแบมมิลาช็อปนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้หนู service จัดเต็มมากเลยค่ะเออนี่จัง ไปละ